มีไม้บรรทัด 156 อัน นำมาเพิ่มอีก 74 อัน นำไปบริจาค 180 อัน เหลือไม้บรรทัดกี่อันนะคะ ให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบค่ะ มีอยู่ 156 อัน นำมาเพิ่มอีก 74 อัน นำมาเพิ่มจะมีมากขึ้นหรือน้อยลงคะ มากขึ้น ต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีบวกประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่า วงเล็บเปิด 156 บวก 74 วงเล็บปิด เสร็จแล้วนะคะ นำไปบริจาค 180 อัน นำไปบริจาคก็จะเหลือมากขึ้นหรือน้อยลงคะ น้อยลงต้องทำวิธี ลบ ลบด้วยเท่าไหร่คะ ลบด้วย 180 ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่าวงเล็บเปิด 156 บวก 74 วงเล็บปิด ลบ 180 เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ ในวงเล็บเป็นการบวกนะคะ ทำการบวกหลักหน่วย 6 บวกด้วย 4 6 ไว้ในใจ 4 กาวมานับรวมกัน 6 แล้ว 7 8 9 10 ใส่ 0 ทด 1 ทำการบวกหลัก 10 ค่ะ 5 บวกด้วย 7 5 กับ 7 อะไรมากกว่ากันคะ 7 7 ไว้ในใจ 5 กาวมา นับรวมกัน 7 แล้ว 8 9 10 11 12 ทดอีก 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 ทำการบวกหลักร้อย 1 ไม่มีตัวบวกนะคะ 1 ทดอีก 1 เป็น 2 ได้ 230 ในวงเล็บเราบวกกันแล้วได้ 230 แล้วก็ต้องลบด้วยเท่าไหร่คะ ลบด้วย 180 ค่ะ ทำการลบเลข ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 0 เหลือ 0 ทำการลบหลัก 10 ค่ะ 3 ลบ 8 ไม่ได้ มีอยู่ 3 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 13 2 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 1 นะคะ ทำการลบหลัก 10 ค่ะ 13 ลบ 8 8 แล้วนับให้ถึง 13 8 แล้ว 9 10 11 12 13 เหลืออีกเท่าไหร่คะ 5 ทำการลบหลักร้อยค่ะ 2 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 1 นะคะ 1 ลบ 1 เหลือ 0 หลักร้อยไม่ต้องใส่ก็จะได้ 50 นะคะ ตอบเหลือไม้บรรทัด 50 อัน น้ำผลไม้ 200 กล่อง นำไปแจกเด็กผู้ชาย 130 กล่อง นำไปแจกเด็กผู้หญิง 70 กล่อง เหลือน้ำผลไม้กี่กล่อง มีอยู่ 200 กล่อง นำไปแจกเด็กผู้ชาย 130 กล่อง จะเหลือมากขึ้นหรือน้อยลง น้อยลงต้องทำวิธี ลบประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า วงเล็บเปิด200ลบ130วงเล็บปิดเสร็จแล้วนะคะนำไปแจกเด็กผู้หญิงอีก70กล่อง ก็จะเหลือมากขึ้นหรือน้อยลง น้อยลงต้องทำวิธีอะไรเหมือนกัน วิธีลบนะคะก็ลบด้วย70ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่าวงเล็บเปิด200ลบ130วงเล็บปิดลบ70เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะเป็นการลบทำการลบหลักหน่วยค่ะ0ลบ0เหลือ0ทำการลบหลัก10 0ลบ3ไม่ได้มีอยู่0ขอยืมหลักหน้ามา1เป็น10 2ให้เขาขอยืมไป1เหลือ1ทำการลบหลัก10ค่ะ10ลบ3 3แล้วนับให้ถึง10 3แล้ว4 5 6 7 8 9 10เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ7นะคะทำการลบหลักร้อย1ลบ1เหลือ0ด้านหน้าไม่ต้องใส่นะคะในวงเล็บเราลบกันแล้วได้70ก็ต้องนำไปลบด้วยอะไรต่อคะ ลบด้วย70 70ลบ70นะคะ มีอยู่70เอาออกไป70ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ0นะคะ70ลบ70เท่ากับ0ตอบเหลือน้ำผลไม้0กล่อง หรือว่าไม่เหลือเลยนั่นแหละคะหมดพอดีค่ะ มีเงิน150บาทซื้อไม้ปิงปอง90บาทขายผักได้เงิน360บาทเหลือเงินกี่บาทนะคะมีเงินอยู่150บาทไปซื้อไม้ปิงปอง90บาทจะเหลือเงินมากขึ้นหรือน้อยลงคะ น้อยลงต้องทำวิธี ลบประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่า วงเล็บเปิด150ลบ90วงเล็บปิดต่อไปนะคะขายผักได้เงิน360บาทได้เงินมาเพิ่มมากขึ้นต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีบวก ก็บวกด้วย360ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่าวงเล็บเปิด150ลบ90วงเล็บปิดบวก360เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะเป็นการลบทำการลบหลักหน่วย0ลบ0เหลือ0ทำการลบหลัก10 5ลบ9 5ลบ9ไม่ได้มีอยู่5ขอยืมหลักหน้ามา1เป็น15 1ให้เขาขอยืมไป1เหลือ0นะคะต่อไป15ลบ9 9แล้วนับให้ถึง15ค่ะ9แล้ว10 11 12 13 14 15เหลือ6หลักร้อยไม่มีแล้วนะคะเป็น0แล้วในวงเล็บ ลบกันได้60เราก็ต้องนำไปบวกกับเท่าไหร่คะ บวก 360 ทำการบวกเลขค่ะทำการบวกหลักหน่วย 0 บวก 0 ได้ 0 ทำการบวกหลัก 10 6 บวก 6 6 ไว้ในใจ 6 กลางมานับรวมกัน 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 ใส่ 2 ทด 1 ทำการบวกหลักร้อยนะคะ 3 ไม่มีตัวบวก 3 ทดอีก 1 เป็น 4 ได้ 420 ตอบเหลือเงิน 420 บาท